อุ้ยมันพ่นออกอีกขึ้น
เค็มไหม
อืม
เค็มปะ
อืม
เค็มไหม
หวานดี
จริงเหรอ
อืม
มันเกลือนะ
น้ำตาล น้ำตาล อืม
มันพูดได้ไงวะ
อืม อืม
ลิ้นชาแล้วไหมนะ
อืม หวานจัดเลย
หวานจัดทำไมตาโตจังเลยมันตกใจอ่ะ
ไม่รู้อะไรหวาน
เกินไม่ได้เกินไม่ได้
ไม่รู้อะไรหวานขนาดนี้
อ๋อ
น้ำตาลยี่ห้ออะไรเนี่ยมองขนาดไหนเนี่ย
นี่มันเกลือ
อืม
มันคือเกลือ
อืม หวานเนอะ
อืม
หวานกว่าไอ้กาแฟผมกิน
กาแฟมันขม
อืม
โอเค
ใส่ใส่ลาบ
กาแฟหลับอ่ะ
โอเคเหอะพูดช้าแล้วเนี่ย
อืม อืมอืมอร่อยอร่อย
ลิ้นชาไปเค็มมันเค็มไหมถามถามเค็มไหม
อืมหวานจั๊วหวานเจี๊ยบ
อ๋อโอเค
นี้ให้ เจ็ด
เจ็ด สามคะแนนหายไปไหน
สามคะแนนหายไปไหนหรอหงุดหงิด ตอนเช้านิดหน่อย เกี่ยวกับหลายๆเรื่องแบบ
ขอโทษ ผมไม่ขอโทษ
เกี่ยวกันใช่
เบส
ให้สามครับ
ทำไม
จะได้รวมกันพอดี
อันนี้ดี
อ๋อ ให้ ให้ ให้เก้าแล้วกันครับ
อีกหนึ่งคะแนนหายไปไหน
ฮะ มาสาย มาสายก็ทำให้อารมณ์แบบอารมณ์ไม่ดีนิดนึงอะไร
เออ เออมันมัน
แล้วก็เออรู้รู้ว่ามีหลายๆอย่างแต่ว่าพูดถึงว่าแบบเออก็แบบ เออแบบมาสายแล้วก็แบบ เนาะอะไรอย่างเงี้ยใดๆแต่ก็ก็แต่รู้สึกว่าแบบให้เก้าเพราะรู้สึกว่าแบบ เออ รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นวันที่ดีกว่าเฉยๆแบบได้ต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคลื่อนละ
ผมให้ห้า ครับ ไหนอะแต่ว่ามาสายด้วยมาสายด้วย มันก็ผิดผิดแผนคือมันผิดแผนที่เราที่เราตั้งใจแล้วก็มีมีเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย
แต่ก็
แล้วผู้กำกับก็มนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน
เป็นคนที่แบบว่าถ้ามีเรื่องเครียดอย่ามายุ่ง แต่ว่ากูอยากให้มึงมายุ่งอ่ะมึงมันซับซ้อนซับซ้อนกว่านั้นอีกอ่ะ คือแบบมึงควรมายุ่งกับกูสิแต่ว่าเขาโทษมึงมึงมายุ่ง
พอมายุ่งอย่ามายุ่งกับกู
กูไม่อยาก เอออย่ามายุ่งกับกูแต่ว่ามึงมายุ่งกับกูสิอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ อันเนี้ยคืออยากมายุ่งแต่พอไปยุ่งก็จะปากก็จะพูดไงว่าแบบอ๋ออย่ามายุ่งได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ในใจคือแบบอุ้ยมีคนมายุ่งกูแล้ว
ใช่ เออเออเออแบบ
เกลียดหน้าเมื่อกี้มากเลยอะ
กูไม่ใช่หน้าอย่างนั้นฮัลโหล
เมื่อกี้ก็เกลียดหน้าจริงเลยคือแบบ
เออเป็นแล้ว อ่ะแล้วแล้วอันนี้คือยังไงครับ
อ่ะคนถ้าเกิดเครียดจริงๆเนี่ยอยากอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งไม่นาน
แล้วอยากให้คนมางออยากให้คนมาแบบถาม
ไม่ต้องเลยไม่เป็นไร
อยากให้
ถามถามได้ถามได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถามก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเวลาตัวเองดีจะแบบมาหาเองหรือว่า
ใช่เดี๋ยวไปเลย
เอาไป ไปเลย
ไปเลยแต่แบบหนีไปเลยไม่ใช่เดี๋ยวมาหาเอง
อ๋อไม่ใช่ แล้วคุณไมเคิล
อืมอ่าแบบแบบสอง
แบบสองคือแบบว่าแบบสอง
ใครคือสองเหรอ
แบบ
คือแบบ คือแบบเป็นเป็นยังไงแบบ
ก็แบบแบบ
ขออยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเคลียร์กันหรือว่าแบบอยากเคลียร์กันให้แบบ
อ่าอ่า จริงๆชอบอยู่อ่า ชอบอยู่อยู่ส่วนตัวอยู่อยู่เองแบบชอบจัดการเอง
มันนะ
แล้วอืม
ทุกอย่างดี
ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
เรื่องดีอยู่แล้ว
เป็นตลอดเลย
แล้วพอโอเคแล้ว
แต่ว่ามันมีก็มีบางช็อตที่ที่แบบเออมันก็ต้องมันมีถ้ามีคนเข้าใจมันก็ดีมันก็ feel เหมือนอะอย่างอามาเข้าใจอยู่เหมือนกับว่าบางบางช็อตแบบเฮ้ยมันมันต้องมีมันต้องบ้างอะมันคนเดียวมันไม่มันแบกไม่ไหวแต่ว่า
เออ feel ไหนวะ
เหมือนเหมือนจริงๆแล้วแบบ บางทีมันมันต้องมัน มันไม่อยากให้มันไปถึงไม่อยากให้คนอื่นมันต้องมา
อืม
ต้องมานี่กับเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องต้องมาแบบเฮ้ย มันรู้สึกแย่อะไรเงี้ยบางทีเราเราแบบเราเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเราก็จะจัดการเองก่อน
เออ เหมือนเราเลย
คือแบบทุกคนอาจจะชอบ assume ว่าเราอ่ะแบบว่า
จัดการเองได้
จะรู้ได้เออจะจัดการเองได้แบบไปไปซ้ายจะไปขวาเราจะต้องรู้เองได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะ
มันมันมันไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
เราแค่อยาก เราเรารู้ว่าไปควรจะไปซ้ายแต่เราแค่ขอให้มีคนมา
support
บอกว่าเอ้ยมันถูกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออมัน
แต่มันไม่มีไงมันต้องแบบโอเคฉันต้องมั่นใจ <laughs> ฉันต้องมั่นใจฉันจะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วการแบกชีวิตคนหลายๆคน มัน มันแบบมันมันยากนะอย่างเช่นเราเนี้ย เราโอเคทีมงานห้าสิบคนที่จะต้องรอเราอยู่ คนดูอีก เป็นไม่รู้เท่าไหร่ที่เขาคาดหวังกับ กับงานของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็แม่งโคตรกดดันเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยตอนนี้อาร์มเจอเจออะไรอยู่
อ่ะ
เจออะไรอยู่
อืม
เจอเจออะไรอยู่ดู
บอกได้เวลาถ้าบอกได้ก็
แบบ ดู
เออ ใช่ คิดซะว่าตอนนี้เราอยู่บนสนามหญ้างานวัด ฟัง ดนตรี ที่กำลังจะเปิดใดๆ แล้วก็ ท่าทางจะออกมายังไง ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระนะ ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก สิบเจ็ด วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย